นองหากส่งเงินนาน3 ปี
ไอ้คุณกล่าวว่านอนกับพี่เหรอ นอนกับภูผาเหรอครับ นอนกับภูผา เออ จับหูมันเลย บิดหูมันเลย
ดีใจมากที่ได้ที่ดินคืน
บิดหูมันเลย บิดหูมันเลย
คนทุกคนช่วยเหลือ
บิดหูมันเลย อาจือ
โดยตั้งใจเลยนะฮะโฉนดที่ดินทรัพย์สิน
ภูผาไม่หอมน้องอ่ะรักน้องหน่อยสิ
ไปเลย เหลนคนเดียว
ให้น้องดูด้วยครับ
ทุนการศึกษาต่อไปครับ
นั่นภูผาน่ะไม่สนใจน้องเลย ให้น้องดูการ์ตูนด้วยสิ นั่นหอมน้องก่อนให้น้องดูการ์ตูนด้วยหอมน้องก่อนครับ ลูบหัวน้อง เออรักน้องรักน้อง รักน้องน้องหนาวหรือเปล่า ห่มผ้าให้น้องด้วยครับ ภูผาห่มผ้าให้น้องด้วยสิน้องหนาวน่ะนั่นดูแต่การ์ตูนตัวเองอ่ะ
แล้วก็ตั้งคำถามว่าแล้วเงินส่วนที่เหลือล่ะ
เนาะ
จะยังไงดีกลัวเดี๋ยว
เด้อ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 ใครว่าใครก็เด้อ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 ไอ้ใครว่าไอ้ใครว่าไอ้คุณเขาเหรอ เออเออเอออารมณ์ดี ครับ เออคุณเขาหน้าเหมือนภูผาเลยเหรอ หน้าเหมือนภูผาตอนเล็กๆเลยเหรอ ไก่มันเลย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 
ว่าไม่ได้ละโจรกระจอก
ไก่มันเลย
วิธีการมันกระจอกขึ้นทุกทีทุกทีฮะโจรคนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
ดูเลยดูกับน้องน่ะดูกับพี่ภูผาน่ะดูการ์ตูนดิ ให้น้องดูด้วย
เดินเข้ามาในร้านสะดวกซื้อครับและในร้านมีพนักงานอยู่3คนผู้หญิงหมด
เอา อะ น้องจะทำอะไร น้องจะทำอะไรอ่ะ น้องจะทำอะไรครับ ภูผาดูน้องดิน้องจะทำอะไร
ผู้ชายคนนี้น่าจะอายุประมาณ 25-30 เพราะว่ามันนี่ อุ้ยง่ายเลยอาวุธไม่มี เดินวนไปมาแล้ว
ดูน้องจีน้องจะทำอะไร โอ้ยโดนน้องนะเดี๋ยวโดนน้อง
ก็ไม่กล้าทำอะไรเพราะ
<laughs>
เขาก็ลังเลแต่พนักงานมั่นใจแล้วแหละว่าในลิ้นชักไม่เยอะ แต่ให้ดูภัยสังคม
ภูผา bye bye ก่อน
ให้ดูภัยสังคม
bye bye ก่อนครับเร็ว bye bye คลิปก่อน bye bye ส่งจูบด้วย ดูน้องด้วยให้น้องดูการ์ตูนด้วยนะครับ
ตำรวจบอกว่าคนร้ายขี่รถหนีไปนะ
เจ็บป่ะน่ะ เจ็บเปล่า เดี๋ยวทายาเลยน่ะเจ็บน่ะ
การก่อเหตุเนี่ยดูเหมือน